สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่พุทธอุทยานเพชรบุระเพชรบูรณ์นะคะทุกคน องค์พระที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ แห่งเดียวในไทยเลยค่ะ วันนี้เราก็ได้มา กราบขอพรนะคะ กราบสักการะบูชานะคะ ด้วยดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ที่เขาจัดเอาไว้นะคะ แล้วเราก็ทำบุญแล้วแต่ศรัทธานะคะ ทุกคนหยอดตู้ลงไปเลยค่ะ มีทั้งสอง ข้างเลยนะคะ พอเราได้ดอกไม้ธูปเทียนเราก็ไปกราบ พระกันเลยค่ะ พระพุทธมหาธรรมราชา ซึ่งมีเพียงองค์เดียวในโลกเลยนะคะ เป็นพระพุทธรูปที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เมื่อใครผ่านไปผ่านมานะคะ ก็ได้มากราบไหว้สักการะบูชานะคะ ส่วนบริเวณด้านหลังนะคะ ก็เป็นบึงขนาดใหญ่นะคะทุกคน มีให้อาหารปลานะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ปลาเยอะมากเลยนะคะทุกคน บริเวณด้านหลังเขาเรียกว่าสระน้ำขนาดใหญ่นะคะ ประมาณ 80 ไร่เลยนะคะทุกคน เชื่อมโยงไปยังแม่น้ำป่าสักนะคะ สายเก่า ซึ่งเป็นลำน้ำตำนาน พบองค์ พระพุทธมหาธรรมราชาครั้งแรกค่ะ ส่วนบริเวณด้านบนก็มีองค์พระให้กราบไหว้ หลายพระองค์เลยนะคะทุกคน แต่วันนี้เราไม่ได้ขึ้นไปด้านบนค่ะ
โอ
วัน้นี้ให้มา
ปลาเยอะมากเลยค่ะทุกคนที่นี่พระใหญ่นะคะ
ชมบริเวณด้านหลังนะคะ มาให้อาหารปลากันค่ะ
โอ้เลยเลย อะไรตายเลยโอ
ปลาเยอะมากเลยค่ะทุกคน
้ ว้าวปลาเยอะมากเลยค่ะทุกคน
วันนี้ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนพอดีนะคะ
วันนี้มาให้อาหารปลานะคะที่พระใหญ่นะคะ เป็นวันหยุดพักผ่อนค่ะ
ก็พาครอบครัวมาทำบุญนะคะ มากราบไหว้ขอพรกันค่ะ ก็บรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยนะคะ
โดนแย่ง
ถ้าใครผ่าน ไปผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมแวะมานะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนเลยค่ะ นี่ด้านหลังขององค์พระใหญ่นะคะ สวยสง่างามมากๆเลยค่ะ บริเวณรอบองค์พระก็มีดอกไม้จัดตกแต่งสวนสวยงามนะคะ บรรยากาศดีน่าพักผ่อนหย่อนใจมากๆเลยค่ะ ก็ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าจะนำเสนออะไรก็จะไปที่ไหนกัน เดี๋ยวติดตามชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ Thank you so much for watching, my friend.